นะครับ
เห็นว่านี่เป็นคดีแรกที่ทำทำคดีเหนื่อยที่สุดเลยใช่ไหมคะเหนื่อยยังไงพี่ตั้ม
คือปกติแล้วทำคดีใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นคดีหวยหรือคดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะแค่เหนื่อยใจแล้วก็เปลืองสมองนะครับอันนี้เนี่ยนะครับนอกจากจะต้องใช้พลังแรงพลังใจแล้วนะครับพลังกายก็ต้องฟิตซ้อมให้สมบูรณ์ด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคงจะไม่ได้แค่ขึ้นแค่ครั้งเดียวนะครับยังไงเราก็ต้องขึ้นมาพาทีมงานมาถ่ายรูปอะไรอีกตอนหลังนะครับหากว่าเรื่องนี้เป็นคดีเกิดขึ้นนะครับ
ถามลุงพลนะคะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ก็ก็ดีใจครับที่ทางทนายตั้มได้ขึ้นมาดูในจุดที่พบศพน้องชมพู่ครับ
มีจุดไหนที่เราแบบมีความสงสัยหรือกังวลอะไรบางอย่างอยากให้ทนายตั้มช่วยหาคำตอบอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
อันนี้ก็ต้องให้ทางทีมทนายตั้มนะครับ ได้พิสูจน์เองแล้วก็วิเคราะห์เองครับ
ยังสะเทือนใจกับการมาดู